วันนี้คือ เลข เจ็ด วันเกิดนะ งวด สิบหก พฤษภาคมนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเคล็ดลับเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย คนที่ได้ไปแล้วนะผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโดยตรง เรามีลอตเตอรี่นะ จะเป็นกี่ล้านก็แล้วแต่นะ ถือไว้ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะ เมื่อได้ไปแล้วหนีบลอตเตอรี่ไว้อย่างนี้ หนีบเอาไว้แล้วก็เอาไว้ในที่ที่เราเก็บเงิน อันนี้คือได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโดยตรง อีกผืนหนึ่งเรียกว่าผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีทำให้ได้เงินน่ะจากทางอื่นๆทุกๆวัน พอเราได้ผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีไปแล้วเนี่ยนะ เอานะแบงค์ยันเนี่ยนะ แบงค์ที่เรามีอ่ะจะเป็นแบงค์เหมือนกับว่าไปได้มาจากที่ไหนหรือบางคนบอกไม่เอาแบงค์ยันอะไรหรอก มีแบงค์ธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ สาระสำคัญคือเอาผ้ายันราหูโคตรเศรษฐีนะหนีบแบงค์เอาไว้นะ จะเป็นแบงค์อะไรที่เรามีก็ได้ในชีวิตเราอ่ะ คือขอให้เป็นเงินเป็นทองก็ดีทั้งหมดนะ แบบนี้คือได้เงินจากทุกทิศทุกทางทุกวัน แบบนี้คือได้เงินได้ทองจากอะไร จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ดังนั้นคู่นี้ใครอยากได้บูชา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้ครบไปทั้งสองผืนเลยนะ ผ้ายันราหูแดงแล้วก็ราหูเหลืองครบเลย สามเก้าเก้า มา ลุยกันเลย เลข เจ็ด วันเกิดงวดนี้ขอเริ่มเลยนะ ใครที่เกิดในวันอาทิตย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง อาทิตย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง จันทร์ ห้า แปด หก สาม จันทร์ ห้า แปด หก สาม อังคาร สี่ หนึ่ง ห้า เก้า อังคาร สี่ หนึ่ง ห้า เก้า พุธนะ พุธ สอง สาม หก สี่ พุธนะ สอง สาม หก สี่ พฤหัส ศูนย์ สาม เจ็ด หก พฤหัส ศูนย์ สาม เจ็ด หก ศุกร์ หก สาม หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง และเสาร์นะ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เสาร์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด ใครที่ขี้เกียจจดบอกว่าอาจารย์ขอสรุปชัดๆมาเลย กดที่โปรไฟล์ กดที่ข้อความส่วนตัวไปขอสรุปเลขบอกทั้งหมดเลย ทั้งเจ็ดวันเกิดวันนี้ขอให้ความสำเร็จความร่ำรวยเป็นของทุกคนที่มีจิตศรัทธาติดตามกันไว้โชคดีตลอดปีเลยนะ